สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสร้างกราฟแรงเฉือนและกราฟโมเมนต์ดัดที่กระทำบนคานด้วยโปรแกรม sut Structure นะครับ ขั้นที่หนึ่งครับ เข้าไฟล์ครับ Blank Project ครับ สร้างคานครับ คานผมจะยาวที่ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ใส่ pin support นะครับ ที่ข้างซ้าย แล้วก็ roller ครับ ที่ข้างขวา ครับ แล้วก็ใส่แรงครับ ผมจะให้แรงเป็นที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็เอา สาม เมตรครับ ครับ แล้วก็ใส่อีกครับ ยี่สิบ เอาสี่ เอาสี่เมตรครับ ก็ได้มาครับ สองแรงตรงนี้ ผมก็จะกระจายแรงอีกแรงนะครับ นี่ครับ เอาที่ สามสิบ ครับ เอาที่ หก เมตรครับ นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมาดูแรงเฉือนกันนะครับ นี่แรงเฉือนของ V ครับ สามารถเข้าไปดูได้ครับ แบบชัดๆ นี่ครับ ในจุดศูนย์ศูนย์ครับ แรงเฉือนก็จะมี สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วเราเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาที่ สอง เมตรนะครับ เราจะได้แรง หกสิบหกจุดห้าศูนย์ เท่าเดิมนะครับ ครับ เลื่อนมา ห้า เมตรจุดหกครับ ก็จะได้แรงเฉือน สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ นี่คือมันแสดงข้อมูลแบบละเอียดนะครับ กดคลิกเข้ามาดูได้ครับ ต่อไปก็ตัว M นะครับ มันเป็น อันนี้คือแรงดัดนะครับ นี่ครับ จะเป็นเส้น นี่ครับ แสดง กดเข้าไปดูได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ จุดศูนย์ศูนย์ครับ ก็จะไม่มีแรงอะไร แรงดัดครับ อันนี้เลื่อนมาเอาสัก สาม เมตรครับ จะมีแรงดัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ จุดเก้าเจ็ด นี่ครับ เลื่อนมา ห้า เมตร ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดแปดสี่ นะครับ แล้วก็ เราก็จะกดดูแรงทั้งหมดนะครับ ที่เราทำมา กดโชว์เลยครับ นี่ครับ นี่ก็จะได้แรงทั้งหมดที่เราทำมานะครับ แสดงแรงเฉือนและแรงดัดครับ สองแรงครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ